สวัสดีค่ะพี่น้องคลิปนี้นิสากะมาชวนพี่น้องเฮ็ดลูกชิ้นหมูเห็ดหอมกินกันค่ะ ว่าแม่นไปซื้อร้านไทยมากินสิง่ายกว่าค่ะพี่น้องก็บ่ง่ายคือเก่านะคะ เพราะเขาบ่มีขายเนาะค่ะ ก็เลยต้องได้กลับมาเฮ็ดกินเองค่ะ เป็นคนไทยเนาะค่ะ ไปอยู่ไสก็อยากกินอาหารไทยคือเก่าค่ะพี่น้อง ค่ะ หมูห้าร้อยกรัมเนาะค่ะ ส่วนประกอบก็สิมีหมูเนาะค่ะ นี่หมูโลครึ่งค่ะ สามแพ็คนะคะ แพ็คละห้าร้อยกรัมนะคะ เห็ดหอมค่ะ เห็ดหอมนี่กะสี่ดอกห้าดอกใหญ่ๆนะคะ นี่สาปั่นน้ำออกเนาะค่ะ น้ำสองร้อยมลค่ะ เกลือสองช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะช้อนโต๊ะค่ะ รสดีช้อนชาค่ะ แล้วก็พริกไทยดำเนาะค่ะช้อนโต๊ะค่ะ ผงฟูสองช้อนโต๊ะค่ะ แป้งสามช้อนโต๊ะค่ะ ไปลงมือเฮ็ดกันเลยค่ะ ค่ะ หมูนิสาใส่ตู้เย็นเอาไว้เนาะค่ะ ค่อนข้างที่สิเย็นจัดเลยล่ะค่ะ เกลือเนาะค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ รสดีค่ะ น้ำค่ะ พริกไทยค่ะ นิสาสิคั้นมือเนาะค่ะ เพราะว่าหมูเขาละเอียดอยู่นะคะ เบิ่งได้ละค่ะ หมูละเอียดคักค่ะ แล้วนิสาก็ใส่แป้งเนาะค่ะ น้ำค่ะ เห็ดหอมนะคะ คั่นไปนะคะ ค่ะเสร็จแล้วก็ผงฟูเนาะค่ะ น้ำนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ นิสากะคั่นประมาณยี่สิบนาทีนะคะพี่น้อง นี่นะคะ นิสากะสิปิดไว้เนาะค่ะ ช่วงนี้หน้าหนาวนะคะ นิสากะสิพักไว้ข้างนอกจะครึ่งชั่วโมงเนาะค่ะ ก็สิถือโอกาสไปตั้งน้ำร้อนทาเลยนะคะ บ่ต้องใส่ตู้เย็นค่ะพี่น้อง หลังจากตั้งน้ำแล้วก็หม้อเดือดแล้วก็ เบาไฟเนาะค่ะ จากน้ำเศร้าเดือดแล้วเนาะค่ะ แล้วก็ เตรียมน้ำถ้วยน้อยนึงค่ะ กับซ้อนค่ะ แล้วก็ น้ำเย็นเนาะค่ะ เอาไว้ถ้าพักลูกชิ้นเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะ ก็สิเป็น หน้าตาจังซี่ค่ะ ค่ะนิสากสินวดต่ออีกจัก สามสี่นาทีเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ เวลาปั้นเนาะค่ะ เอามือจุ่มน้ำเนาะค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ เอาหัวแม่มือปาดเนาะค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะ ส่วนจุ่มน้ำเนาะค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ส่วนปาดเนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ น้อยใหญ่ก็เป็นหยังเนาะค่ะเฮากินเองค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อันสิเป็นตุ่มสีดำๆนะเห็ดหอมเนาะค่ะ นี่ค่ะค่ะต้มไปอีกประมาณสิบห้านาทีหรือยี่สิบนาทีนะคะจนเฮาแน่ใจว่าเขาสุกแน่นอนเนาะค่ะเฮาจัง เฮาจังตักออกเนาะค่ะ แน่ใจว่าสุกแล้วก็เอาขึ้นเนาะค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ นี่นะคะ ค่ะ โลเคิงได้ลายค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะ เสร็จแล้วค่ะรับประทานได้เลยค่ะ